ใครจะเชื่อว่าจากพนักงานตัวเล็กๆคนหนึ่งในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นจะสามารถเติบโตสร้างอนาคตจนกลายมาเป็นผู้บริหารร้านเซเว่นอีเลฟเว่นถึงสองสาขาในบ้านเกิด สร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนที่เติบโตมา คุณสุริพรเยาแสงหรือพี่หญิง ผู้บริหารร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาถนนควนหารและสาขาควนหารสอง อำเภอเมือง จังหวัดตรังกล่าวว่า หลังจากจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากจังหวัดสงขลา ก็สมัครเข้ามาทำงานเป็นพนักงานร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในกรุงเทพมหานคร
พอพี่ทำเป็นพนักงานร้านได้สักประมาณเกือบ ห้าหก เดือนอะไรแบบเนี้ยก็คือมีการปรับตำแหน่งมาเรื่อยๆก็เริ่มจากผู้ช่วย แล้วก็เป็นผู้จัดการร้านแล้วก็สักประมาณสองปีเป็นผู้จัดการร้านอยู่สักประมาณสองปีก็จะคือเป็นตำแหน่งเป็น เอฟ ซี ก็คือดูแลสาขา
พี่หญิงเล่าต่อว่าหลังจากขึ้นเป็น เอฟ ซี ที่มีหน้าที่ดูแลให้คำปรึกษาร้านเซเว่นอีเลฟเว่นย่านถนนสุขสวัสดิ์ได้ประมาณ สอง ปี ตำแหน่ง เอฟ ซี ที่จังหวัดตรังก็ว่างลง จึงได้กลับมาทำงานบ้านเกิดเป็น เอฟ ซี ที่จังหวัดตรังอีก สาม ปี ซึ่งเป็นจังหวะที่ทางเซเว่นอีเลฟเว่นมีโครงการให้สิทธิพนักงานดำเนินธุรกิจร้านเซเว่นอีเลฟเว่นของตนเอง จึงเป็นที่มาของการเป็นผู้บริหารร้านสาขาแรก คือสาขาถนนควนหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ความแตกต่างก็คือในเรื่องของการบริหารคนการจัดการเพราะว่าเราจะมาทำเองทุกสิ่งอย่างเหมือนเมื่อก่อนเนี้ยก็คือมันไม่ได้เราก็ต้องมีการสร้างทีมงานขึ้นมาก็คือมีการสอนงานแล้วก็กระจายงานให้น้องๆต่างๆช่วยอะค่ะ แล้วก็เราก็คือจะเน้นไปเรื่องของดูแลพนักงานดูแลเรื่องสวัสดิการอะไรต่างๆมากกว่า
นอกจากการดูแลทีมงานที่ดี พี่หญิงยังมุ่งมั่นทุ่มเทในการมอบบริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า และเนื่องจากทำเลที่ตั้งร้านอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลตรัง ทำให้มีบุคลากรของโรงพยาบาล คนเยี่ยมไข้ และผู้ป่วยที่มาเข้าคิวรอใช้บริการร้านเซเว่นอีเลฟเว่นตั้งแต่เช้าตรู่เป็นจำนวนมาก เป็นที่มาของการเปิดสาขาใหม่ที่ตั้งอยู่ติดกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าร้านแรกร้านเดียวร้านจะเล็กร้านเปรียบเทียบกันแล้วขนาดก็คือร้านนู้นจะเล็กกว่ามากทีนี้ถ้าถ้ามองแล้วเนี่ยในช่วงที่ว่าลูกค้าเยอะลูกค้าจะไปอัดกัน แล้วทีนี้บางคนเขาเดินผ่านหน้าร้านก็มองเห็นว่าเอ้ยข้างในเต็มแล้วแล้วทีนี้พอเรามีสองสาขาเนี่ยพอสาขาโน้นเต็มก็วิ่งมาอีกสาขาหนึ่งอะไรแบบนี้ก็คือสามารถบริการลูกค้าได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็แล้วก็บริการที่ดีกว่าเยอะขึ้นนะคะ
พี่หญิงเชื่อว่าการมีร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในชุมชนทำให้ชุมชนได้รับประโยชน์อย่างมาก ไม่ใช่เพียงแค่เพิ่มความสะดวกในการซื้อหาสินค้าและบริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่หมายถึงการจ้างงานคนในพื้นที่ทำให้เกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชนด้วย